นุ้ยมีรถกระบะ ISUZU D-MAX V-Cross คันนี้นะคะ มาแนะนำล้อของเขานะคะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 16 นั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ VGS Turbo นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์นุ้ยนะคะ เป็นตัวแทนจากเต็นท์รถกระบะ A4 นะคะ วันนี้นุ้ยมีรถกระบะ ISUZU D-MAX V-Cross คันนี้นะคะ มาแนะนำเป็นรถปี 2011 นะคะ คันนี้เลยเป็นเครื่องยนต์ 3,000 ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนุ้ยพามาชมด้านหน้ากันก่อนเลยละกันนะคะ สำหรับด้านหน้าคันนี้นะคะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นไฟสปอตไลท์นั่นเองนะคะ ส่วนกระจังด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Isuzu ที่เป็นสีแดงเด่นชัดสวยงามมากๆเลยนะคะ ถัดมาตรงนี้เลยนะคะ ล้อของเขานะคะเป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 16 นั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ ล้อใหญ่เหมาะกับการใช้งานมากๆ กระจกนะคะ เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ ส่วนมือจับนะคะก็เป็นโครเมียมเหมือนกันกับกระจกนั่นเองนะคะ รุ่นนี้เป็น 4 ประตูนะคะ เดี๋ยวนุ้ยพามาดูกระบะแคปด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่เลยกระบะแคปด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ เหมาะสำหรับใช้งานมากๆเลยนะคะ มือจับนะคะก็เป็นโครเมียมนะคะ ด้านหลังตรงนี้และมีกล้องหลังให้เขาด้วยนะคะ กันชนด้านหลังนะคะ แข็งแรงมากๆเลยเนาะ รุ่นนี้เป็น Z Plastic นะคะ เครื่องยนต์ 3,000 นะคะ VGS Turbo นะคะคันนี้เนาะเดี๋ยวนุ้ยพามาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในนะคะ แผงประตูด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นระบบออโต้นั่นเองนะคะ นี่เลย พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเกียร์ manual ธรรมดานะจ๊ะ ใช้งานง่ายมากๆเลย เบาะของเขาปรับไฟฟ้านะคะ ส่วนออปชันด้านในนะคะ วิทยุ FM AM เล่นได้ปกติเลยนะคะ เป็นเกียร์ manual ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ 2 ล้อก็ได้เหมือนกันนะคะ ขึ้นเขาลงห้วย ได้สบายเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ เดี๋ยวนุ้ยพามาดูฝากระโปรงกันบ้างนะคะ มาดูภายใต้ฝากระโปรงกันบ้างนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะนี่เลย ภายใต้ฝากระโปรงของเขานะคะ เครื่องยนต์ใหม่มากๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ VGS Turbo นะคะ มีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะคะ นี่เลย ระบบความปลอดภัยค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะ ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ สบายมากๆเลยนะคะ สวยนะคะ อึดแน่นอนสำหรับเครื่องยนต์ 3,000 นะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจรถกระบะคันนี้นะคะ หรือว่าสนใจรถรุ่นอื่นนะคะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมของเพจได้เลยนะคะ ที่เพจ Facebook นะคะศูนย์รวมรถกระบะ A4 นั่นเองค่ะ เข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ และท่านใดนะคะที่สนใจเข้าไปแล้วที่เพจของเรามีรถให้เลือกมากกว่า 200 คันเลยนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ พิเศษมากๆสำหรับเดือนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ 0% นาน 6 เดือนเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ออกรถกับร้านเรานะคะ ฝากพี่ๆทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นุ้ยด้วยสำหรับวันนี้นุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ